อ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ก็อยู่ในเกม Left โฟร์ Dead นะครับผมวันนี้จะมาอ่าสอนวิธีการอ่าเปลี่ยนจอฟ้าให้เป็นจอปกตินะครับผมเวลาเราเล่นอ่าเป็นผีนะครับผมแล้วเวลาเราแบบนี่ครับจอมันก็จะเป็นสีฟ้าซึ่งมันจะการมองเห็นค่อนข้างที่จะวิสัยทัศน์จะตกนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนทำให้มันเป็นจอปกตินะครับผมโอเคอย่างแรกเลยครับให้ทุกคนเข้ามาที่ Steam ก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Left โฟร์ Dead นะครับผมกดคลิกขวาครับกดจัดการแล้วก็เข้าไปตรงที่ เปิดไฟล์ในเครื่องนะครับผม เปิดหาไฟล์ในเครื่องแล้วก็เข้าไปที่ Left โฟร์ Dead สอง แล้วก็อ่านี่นะครับ Materials แล้วก็ Collection นะครับผมอ่าเราก็จะเจอไฟล์ ให้เรามาดูตรงนี้ครับผม สี่ ไฟล์นี้นะครับ Ghost กับอ่า Infect นะครับผม สี่ ไฟล์นี้นะครับผมอ่าทำการลบไปเลยครับผม delete หลังจากลบเสร็จก็ลองเข้าเกมกันเลยนะครับผม ก็นี่ครับผม ตัวเราก็จะไม่จอฟ้าแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะการมองเห็นก็ค่อนข้างชัดเจนเลยแบบนี้อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you are mine.